หยุดหยุดพอแล้วพอแล้วไปเดียว
เดี๋ยวค่ะ ไพ่อย่าไหลมาหน่อยก็ได้
แอมลาย
เป็นไง
โอ้ย
จะปลูกกันนั่ง มาห้องอยากเนาะ
<laughs>
ฉันจะบอกก็ได้กงสีแนวหนัก กระแปงตาแล้ว
อืม
บังแสง
แจ่วเข้มข้นแห้งพี่น้อง
มันขาด
ก็มวน
เด็ดดึงเสื้อมันบรุษอยู่นะแต่มัน น้องมาส่งสุดแทนให้แฟนพวกเก่า
มาพี่น้องกินกุ้งพี่น้อง อกหักพี่น้องอกหัก ผู้สาวเก่าเสียผัว
บ่คอยคอยเนี่ย เต็มหรือบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อมานี่
เต็มหรือบ่คอยเปิด
เปิดไว้เห็นนะ
ซาซิมิทะเลพี่น้อง
เปิดไว้อาบ
ห่อกุ้งมานี่
เปิดไว้อาบ
ทอดกุ้งพี่น้องทอดกุ้ง
ขามาอย่างบึ้ง
ทอดกรอบมานี่
หนีโลด
เพราะว่า
ไปเอามาแต่เฮือนเข้าไปได้หัน เดี๋ยวสิเขามาเบิ่ง
ทอดกุ้งพันข้าวปุ้นจิ้มแจ่วซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องมา
ออกไปออกไปนอกพูด
ไปเที่ยวทะเลมานี่ ไปใกล้พี่น้อง ผู้สาวเก่าเสียผัว บอกเมียบ่ได้ยันเมียหายอกหักบอกเมียบ่ได้มานี่
หัวตื่นจูบหลัง
อืม
อุ้มจีนอุ้มจีน ถามมาของเขา ถามมาไอ้นั้น
มาพี่น้องมา ทอดกรอบกรอบนี่
เอาไปถึงมึง
ทอดกุ้งพี่น้องทอดกุ้ง
เอาไปถึงบุญ
กุ้งทอดมานี่ ทอดกรอบกรอบพี่น้อง
เอาไป
ทอดกุ้งกรอบกรอบเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง ตำเองเผ็ดๆป่น หยานห่อคำใหญ่ๆมึงจะบาดเนาะ ห่อกุ้งเป็นโตเลย ทอดกรอบนี้มันกินได้เบิดโตพี่น้อง กินเบิดโตเลย อ่ะ งานสดเอาพี่น้อง อ่ะ สดคำใหญ่ๆแซ่บๆมากันพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ดกรอบๆพี่น้อง มาพี่น้องมา กุ้งเครื่องโลพี่น้องมานี่ ทอดกรอบมัน แจ่วซีฟู้ดเผ็ดๆมา แซ่บ ให้พี่น้องมา แซ่บครับพี่น้อง เครื่องโลเบิดก่อน คำจะตายด้วยพี่น้องด้วยเบิด อ่ะ เดี๋ยวโจ๊กคลิปไว้สนิพี่น้อง แซ่บหลายมื้อนี้ ทอดกรอบกุ้งฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าเฮาสิซื้อจัก5 โลเด้อพี่น้องเนาะถ้าถือเรียกเนาะ ถ้าถือเรียกก่อนพี่น้อง